เรื่องของลัคนาจรอีกแบบ ดังที่ผมเคยเกริ่นมาแล้วว่าชีวิตของคนเรานั้น ไม่ได้คงที่มันมีการเคลื่อนไหวไปโดยตลอดดวงชะตาของคนเราก็เหมือนกัน มันไม่ได้หยุดนิ่งอยู่เมื่อชีวิตเคลื่อนไป ดวงชะตาก็เคลื่อนไปด้วย ดังนั้นลัคนาซึ่งเป็นจุดสำคัญของดวงชะตาทุกดวง จึงต้องเคลื่อนไปเรื่อยๆ เช่นกันซึ่งทางโทเราเรียกสิ่งนี้ว่าลัคนารัก ดังที่ผมได้เล่าให้ฟังแล้วเมื่อตอนก่อน ขอย้ำอีกครั้งว่าลัคนาจรนี้คือลัคนาที่เคลื่อนที่ไปจากเดิมเมื่อลัคนาเคลื่อนที่ไปจึงทำให้การพยากรณ์ต้องผิดแผกไปจากเดิมด้วย ซึ่งการอ่านลัคนาจรได้นี่แหละที่ทำให้โหราจารย์ทั้งหลายในโหราพิภพนี้โด่งดังกันมา นับไม่ถ้วนคนแล้ว เพราะทำให้เราได้รู้ถึงชีวิตที่เคลื่อนไปของมนุษย์เราด้วยใครอ่านชีวิตที่เคลื่อนไปของแต่ละบุคคลได้ก็ย่อมจะได้เปรียบผู้ที่อ่านได้ แต่ชีวิตในดวงเดิมอย่างเดียวเท่านั้น เพราะในการพยากรณ์นั้น ดวงเดิมเป็นเพียงพื้นฐานของชีวิต เป็นโครงสร้างของชีวิตที่กรรมเดิมอันได้ ประกอบมาแต่บับก่อนนั้นสร้างขึ้นไว้และเป็นส่วนที่เราใช้อ่าน เพื่อให้เจ้าของดวงนั้นๆ มีชีวิตพื้นฐานที่แข็งแกร่งหรืออ่อนแออย่างไร เพื่อนำมาประยุกต์เข้ากับปัจจุบันกรรมที่ได้ประกอบขึ้นในชีวิตนี้ว่าผลแห่งกรรม ปัจจุบันนี้จะทำให้เขาต้องได้รับอย่างมากหรือน้อย ซึ่งจะเป็นไปตามพื้นฐานแห่งดวงเดิมนั้นเอง เช่น ถ้าพื้นฐานในดวงเดิมอ่อนแออยู่ ถ้าชาตาในปัจจุบันเกิดจะให้มีลาภก้อนใหญ่ขึ้นมา แต่พื้นฐานของดวงเดิมอ่อนแอเสียแล้ว ลาภที่จะได้ก็จะไม่มากอย่างที่มันควรจะเป็น มันย่อมได้เพียงเท่าที่ศักยภาพของดวงเดิมจะรับได้เท่านั้น เช่นเรามีตุ่มน้ำใบเล็กแม้จะมีน้ำมาให้เรามากมายเราก็สามารถรับได้เพียงเท่าที่ตุ่มใบเล็กของเรารับไว้เท่านั้น ส่วนที่เหลือนั้นมันย่อมล้นทิ้งไปหาเป็นของเราไม่ดังนี้เป็นต้น นี่คือคุณสมบัติของดวงเดิม ซึ่งเราจะนำมาใช้ประกอบในการพยากรณ์จรทุกครั้ง และในเรื่องนี้โบราณอาจารย์ทั้งหลายท่านจึงสั่งไว้เสมอว่า จะดูดวงจรต้องอ่านดวงเดิมให้แตกเสียก่อน ที่มาของคำสั่งนี้ก็เป็นอย่างที่ผมว่ามาให้ฟังนี่แหละครับ คือถ้าเรยังไม่รู้ว่าพื้นฐานเดิมของดวงชะตาเขาเป็นอย่างไร เราจะไปอ่านดวงจรซึ่งเป็นของใหม่ ผสมกับดวงเดิมของเขาให้ถูกต้องได้ยังไงจริงไหมครับ ผมก็เกริ่นมาพอสมควรแล้วหวังว่าคุณคงจะพอเข้าใจได้ดีถึงความสำคัญของดวงเดิม ทีนี้จะมาว่าถึงลัคนาจรกันต่อไป ผมบอกแล้วว่าลัคนาจรนี้มีหลายแบบแต่ละแบบก็จะกำเนิดขึ้นมา จากโหราจารย์ที่ท่านคิดค้นขึ้นมาเองบ้างคัดลอกเอามาจากคัมภีร์โบราณ บ้างหรือนำมาจากตำราของต่างประเทศแล้วดัดแปลงให้เป็นของไทย ทดสอบใช้ดูจนแน่ใจว่ามีความแม่นยำถูกต้องก็จัดเป็นสูตรขึ้นไว้บ้างดังนั้นลัคนาจรจึงมีหลายแบบอย่างที่ผมว่า แต่ทำไมลัคนาจรจึงไม่ค่อยปรากฏแพร่หลายในวงการโหรนักล่ะ ใช้ชื่อลัคนาจรแบบนี้ว่าเกณฑ์ชันษาจร ซึ่งผมได้ทดลองใช้ดูแล้ว ปรากฏว่ามีความแม่นยำไม่น้อยเลย ซึ่งมีวิธีทำดังนี้ ให้เริ่มที่ดาวอันเป็นตนุลักษณ์ดาวเจ้าเรือนลัคนา สถิตอยู่แม้นับไปข้างหน้าราศีและ1 ปีจนกว่าจะถึง อายุเต็มของเจ้าชะตาแต่มีรู้สำคัญอยู่ว่าเมื่อนับมาครบรอบ 1-2 ปีแล้ว ให้กระโดดข้ามไปหนึ่งรัก ก่อน แล้วจึงนับต่อไปตามปกติจนครบอีกรอบหนึ่งก็กระโดดข้ามไปหนึ่ง ราศีเช่นกันแล้วก็นับต่อไปดังนี้เรื่อยๆจนครบถึงอายุที่ต้องการ งงไหมครับ ผมว่าคุณต้องงงแน่ผมเองเมื่อเรียนรู้ใหม่ๆ ยังงงเลยแต่ความจริงก็ไม่ใช่ของซับซ้อนอะไรหรอกครับ พอเข้าใจแล้วก็ไม่ยากเลยเพื่อความเข้าใจดีขึ้น ผมจะทำตัวอย่างให้ดูดังนี้ครับ สมมติว่าดวงชาตานี้มีอายุเต็ม 43 ปี และมีลัคนาสถิตราศีพฤษซึ่งมีดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือน เราก็เริ่มนับดาวศุกร์ตนุลักษณ์อันสถิตอยู่ณราพิจิกเป็นหนึ่งนับเรื่อยไปปีละหนึ่งรา ปีที่ 12 จะตกที่ราศีตุลปีที่ 13 เราใหม่ นับที่ราศีพิจิกนะครับ แต่กระโดดไปนับที่ราศีธนูเป็นปีที่ 13 ราศีมังกรเป็นบิก ที่ 24 อย่างนี้เรื่อยไปจนมาครบรอบบิก ที่ 24 ที่ราศีพิจิกปีที่ 25 กระโดดข้าม ราศีธนูมายังราศีมังกรปีที่ 26 ราศีกุม เรื่อยไปจนอายุ 36 จะตกที่ราศี ธนู เรากระโดดข้ามราศีมังกรไปนับที่ราศีกุมเป็นปีที่ 37 ราศีมีน 38 ราศีเมษ 39 เรื่อยไปจนมาครบอายุ 43 ที่ราศีสิงห์ ในปีอายุเต็ม 43 นี้ลัคนาจรสถิตราศีสิงห์ พอจะเริ่มเข้าใจขึ้นมารำไรๆหรือยังครับ ถ้ายังก็ขอให้อ่านทบทวนดูอีกครั้งสรุปง่ายๆก็คือ ถ้านับอายุมาครบรอบจักรราศีคือรอบละ 12 ปี แล้วให้กระโดดข้ามไปราศีหนึ่ง แล้วนับต่อไปจนครบรอบจักรราศีก็กระโดดสอ ดุสิต รู้ชีวิตด้วยดวงดาวเล่ม ข้ามไปอีกอย่างนี้เรื่อยไปจนครบอายุเต็มนั่นแหละครับ วิธีนี้อาจจะจำยากหน่อยที่จริงเรามีวิธีลัดที่จะนับอายุได้ง่ายกว่านี้ง่ายกว่าครับ แต่ก็จำเป็นที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ถึงวิธีนับดั้งเดิมไว้ก่อนด้วย จะได้รู้ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรวิธีลัดที่ว่านั้นมีดังนี้ครับ ให้เริ่มนับที่ดาวตนุลักษ์ว่า 1 2 แล้วนับราศีข้างหน้าต่อไปเป็น 2 4 ราศีต่อไปอีกเป็น 3 6 ราศีต่อไปเป็น 18 ต่อไปอีกเป็น 60 หรือคิดเป็นราศี และ 1 2 ปีตามจักรราศีนั่นแหละครับ แต่ถ้ารอบมันเกินอายุที่เราต้องการไปก็ให้หยุดที่รอบก่อน จะถึงอายุที่เราประสงค์ เช่นดังตัวอย่างอายุเต็ม 43 ปีเราก็หยุดที่รอบอายุ 36 คือนับ 1 2 ที่ดาวศุกร์ราศีพิจิก 2 4 ที่ราศีธนู 36 ที่ราศีมังกร จะนับต่อไปอีกไม่ได้ เพราะจะเป็น 48 ซึ่งเกินอายุประสงค์ไป เราก็หยุดที่ราศีมังกร ซึ่งเป็นจุดอายุ 36 แล้วนับ 37 ที่ราศีกุม 38 ที่ราศีมีน 39 ที่เมษ 40 ที่พฤษภ 41 ที่มิถุน 42 ที่กรกฎ 43 ที่สิงหะ เห็นไหมครับว่ามันจะมาลงที่ราศีสิงห์เช่นเดียวกันแต่เราใช้วิธีลัดแล้วมันก็ง่ายนิดเดียว ที่ว่ามานี่แค่วิธีหาลัคนาว่าจะจรมาสถิตราศีใดในอายุ 43 เท่านั้น นะครับยังมีวิธีพยากรณ์ซึ่งไม่ธรรมดาอีกเพราะการพยากรณ์ด้วยลัคนาจรแบบนี้จะมีความแปลกที่ไม่เหมือนกับวิธีอื่น ผมจะอธิบายให้คุณฟังอย่างหมดเปลือกต่อไปครับ วิธีอ่านดวงจร ในตอนก่อนนี้ผมได้คุยให้ฟังถึงวิธีหาลัคนาจรแบบก้าวกระโดดซึ่งเป็นวิธีของท่านโหราจารย์อรุณ ลำเพ็ญผู้ล่วงลับไปแล้วแต่เป็นเพียงวิธีหาลัคนาจรเท่านั้น ตามตัวอย่างที่ผมให้ไว้จะเห็นว่าในปีที่เจ ชาต้าอายุเต็ม43นั้นลัคนาจรจะสถิตราศีสิงห์เพื่อความเข้าใจ ผมขอยกดวงชาตาตัวอย่างมาไว้ณที่นี้อีกครั้ง เมื่อได้ลัคนาจรที่ราศีสิงห์แล้วเรก็ทำเครื่องหมายไว้ที่ราศีสิงห์เพื่อให้ ว่าลัคนาจรสถิตอยู่ที่นี่แต่การอ่านจะหลักการไปอีกอย่างครับคือท่านให้ไอ ลัคนาจรที่ราศีสิงห์นั้นตั้งภพขึ้นใหม่คือใช้ราศีสิงห์เป็นที่ตั้งของพระตนุ ราศีกันเป็นภพกดุมภาราศีตุลเป็นภพศาสตร์ชะ ส ดุสิต รู้ชีวิตด้วยดวงดาวเล่ม และอื่นๆเรื่อยไปจนถึงราศีกรกฎเป็นภพวินาศนั่นแหละครับ เมื่อตั้งภพใหม่ดาวที่ทำหน้าที่ต่างๆในราศีจักรนี้ก็ย่อมต้องเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมครับ นั่นก็คือแต่แรกนั้นดาวศุกร์ทำหน้าที่ตนุลักษ์ดาวพุธทำหน้าที่กระดุมพระดาวจันทร์ทำหน้าที่ศาสตร์ชัก และอื่นๆแต่ตามลักจรปีนี้ดาวอาทิตย์ทำหน้าที่ตนุลักษ์ ดาวพุธทำหน้าที่กระดุมพระดาวศุกร์ทำหน้าที่ศาสตร์ชัก และอื่นๆเรื่อยไปจนถึงดาวจันทร์ทำหน้าที่วินาศ ทีนี้คุณเห็นความผิดแปลกที่เกิดขึ้นไหมล่ะครับ ความผิดแปลกที่ว่านี้ก็คือดาวที่ทำหน้าที่เปลี่ยนไปนี่แหละครับเช่นแต่เดิมนั้นดาวศุกร์ทำหน้าที่ตนุลักษ์อยู่ เจ้าชะตาก็ย่อมมีบุคลิกอุปนิสัยแบบดาวศุกร์ แต่ปีนี้หน้าที่ตนุลักษ์เป็นของดาวอาทิตย์ความเป็นตัวเองของเจ้าชะตาก็ย่อมถูกอิทธิพลของดาวอาทิตย์เข้าเกาะกลุ่มด้วย ดาวศุกร์นั้นชอบความสนุกสนานบันเทิงเริงรมย์ เป็นคนอารมณ์ดีคุยสนุก แต่ปีนี้ดาวอาทิตย์เข้าควบคุมจริงอยู่ครับ ความสนุกสนานอารมณ์ดีแบบดาวศุกร์ก็ยังมีอยู่ เพราะมันเป็นตัวดั้งเดิมของชีวิตแต่ในปีนี้จะมีอิทธิพลของอาทิตย์เข้ามาเสริมคุณสมบัติของอาทิตย์นั้นคือความทะนงอาจ ความหยิ่งในศักดิ์ศรีความตรงไปตรงมา และความสง่าผึ่งผายเรียกว่าไม่ชอบทำตัวกระจอกว่างั้นเถอะ ด้วยเหตุนี้แหละครับที่ทำให้เจ้าชะตาชักจะมีมาดที่ผึ่งผายขึ้นมีจิตใจที่อยากจะทำให้ตัวเนียบขึ้นกว่าปีก่อน ความสนุกสนานเฮฮาแบบดาวศุกร์นั้นลดลง คือไม่หัวเราะคิกๆร่วนเป็นไข่เค็มอย่างดาวศุกร์ แต่ปีนี้จะเฮฮาอย่างสุขุมขึ้นแต่งเนื้อแต่งตัวเข้าสังคมก็ชักจะ เลือกเสื้อผ้ามากขึ้นคือกลัวจะไม่ถูกต้องชุดไหนใส่แล้วบุคลิกดูไม่สง่าผ่าเผยจะไม่อยากใส่ขึ้นมาและอะไรเทือกนี้แหละครับ ดาวอื่นๆก็เช่นกันคือมีการเปลี่ยนหน้าที่กันหมด ตามที่ลัคนาจรกำหนดขึ้นมาใหม่ทีนี้เมื่อลัคนาจรกำหนดหน้าที่ดาวขึ้นมาใหม่แล้ว แต่เวลาที่จะอ่านดาวอ่านดวงในปีนี้นั้น ไม่ใช่อ่านจากลัคนาจรราศีนะครับท่านว่าเมื่อลัคนาจรตั้งภพขึ้นใหม่แล้ว ท่านให้ใช้ลัคนาเดิมเป็นตัวอ่านดวงครับ หมายความว่าให้ใช้ดาวที่ทำหน้าที่ใหม่นั้นทำงาน แต่เอาลัคนาดีมาอ่านดาวนั้นอีกทียกตัวอย่างเช่น อยากจะรู้เรื่องการเงินของปีนี้ว่าจะ อย่างไร ตามดวงตัวอย่างที่ผมยกมาให้ดูนั้นปีนี้ลัคนาจรได้เปลี่ยนหน้า ของดาวไปเมื่อลัคนาจรสถิตราศีสิงห์ภพการเงินก็คือราศีการทำหนัง ภพกดุมภะและดาวพุธเจ้าเรือนราศีกันก็ทำหน้าที่เป็นดาวกดุมภะของนี้ ถ้าอยากจะรู้เรื่องการเงินในปีนี้ก็ต้องตามดูที่ดาวพุธ ดาวพุธในดวงเดิมนั้นสถิตที่ราศีพิจิกร่วมกับดาวอาทิตย์ศุกร์ เสาร์ ในปีนี้ดาวอาทิตย์ทำหน้าที่ตนุลักษ์ดาวศุกร์ทำหน้าที่สหัส และกรรมจรดาวเสาร์ทำหน้าที่อริจร คำว่าจรคือทำหน้าที่เฉพาะปีนี้ ครับ ดังนั้นดาวพุธกดุมภะผู้ทำหน้าที่การเงินจึงอยู่ร่วมกับดาวที่ทำหน้าที่ต่างกันดังนี้ กดุมภะตนุศาสตร์ชกรรมะอริแปลว่าการเงินตัวเอง งานที่เกี่ยวกับสังคมหรือส่วนรวมความเจริญ การเงินในปีนี้จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ตัวเองตนุต้องทำงานที่เกี่ยว กับสังคมหรือส่วนรวมศาสตร์ชกรรมะ ด้วยความเหนื่อยยากอริ แปลอย่างง่ายๆเอาไว้ก่อนว่าอย่างนี้ แต่บอกแล้วว่านี่คือหน้าที่ของดาวในปีนี้เท่านั้นอ่านตามหน้าที่ของดาวจะเป็นอย่างที่ผมว่ามานั่น แต่ถ้าเอาลัคนาเดิมมาอ่านก็คืออ่านไปตามภพของลัคนาเดิมนะครับ คืออ่านดาวพุธกดุมภะว่ากดุมภะปัตตนิวินาศ คือดาวพุธกดุมภะปีนี้ ไปสถิตที่ภพปัตตนิของลัคนาเดิมและดาว อังคารเจ้าเรือนปัตตนิเดิมนั้นสถิตที่ภพวินาศเดิมได้มาตรฐานเกษตร อ่านว่าสภาวะการเงินจะได้รับความร่วมมือที่ดีปัตตนิและอาจได้ รับการสนับสนุนนอกระบบได้อีกด้วยวินาศ แต่ดาวพุธไม่ได้อยู่ที่ภพปัตตนินั้นเพียงดาวเดียวมีดาวอาทิตย์ ศุกร์เสาร์อยู่ร่วมด้วยเราก็ต้องมาดูว่าอาทิตย์ศุกร์ เสาร์นั้นคืออะไรมีสภาวะอย่างไรเมื่อเอาลัคนาเดิมมาอ่านด้วยจับไปทีละดวงดาวดังนี้ อาทิตย์ตนุลักษ์ปีนี้สถิตราศีพิจิกภพปัตตนิของลัคนาเดิม อ่านว่าตนุปัตตนิวินาศแปลว่าตัวเองจะต้องมีภาระสสางความ ขัดข้องของครอบครัวหรือครอบครัวมีภาวะติดขัดอะไรขึ้นมา ตัวเองจะต้องมีส่วนร่วมแก้ไขการติดขัดนั้นด้วย สุขสหัชกรรมปีนี้สถิตภพปัตตนิของลัคนาเดิม อ่านว่าสหัชกรรมะปัตตนิวินาศการงาน หรือการเข้าสังคมคบหาเพื่อนฝูงในปีนี้จะได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนทั้งทางตรง ปัตตนิ และทางอ้อม วินาศคือทั้งสนับสนุนอย่างเปิดเผยและลับๆ เสาอาริปีนี้สถิตภพปัตตนิของลัคนาเดิม อ่านว่าอริปัตตนิวินาศการขัดแย้งอริ กับคู่ครองปัตตนิด้วยเรื่องอันไร้สาระที่คิดไม่ถึงวินาศ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องการเงินที่ต้องการดูด้วยล่ะ เกี่ยวสิครับก็ตอนนี้เรากำลังดูเรื่องการเงินอยู่นี่นะทุกสิ่งที่มันข้อง เกี่ยวกันอยู่มันจะต้องมีความหมายกับเรื่องการเงินด้วยเสมอทุกอย่างที่ผมว่ามาแล้วนี่ก็เช่นกัน เมื่อเรารวมความหมายทั้งหมดที่ว่ามาแล้วนั่นก็จะอ่านได้ความว่า ภาวะการเงินของเจ้าชะตาในปีนี้จะยังก้าวหน้าไปได้ดี โดยจะได้รับความร่วมมือจากผู้ร่วมงานหรือหุ้นส่วน ถ้ามี โดยงานที่ทำเงินให้ดีนี้ควรจะเป็นงานที่เกี่ยวกับสังคมหรือคนหมู่มาก ไม่ใช่งานส่วนตัวที่นั่งโต๊ะอยู่ในห้องหรืองานที่เจ้าตัวนั่งชี้นิ้วบงการเป็นงานที่เจ้าชะตาจะต้องออกลุยเอง แต่ในบางช่วงจะมีปัญหาที่ดูเหมือนไร้สาระที่จะมาจากหุ้นส่วน หรือผู้ร่วมงานก็ได้ แต่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่รุนแรงอะไรนักสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเอง